มันเป็นมันเป็น arm race ระหว่างคนสร้างไวรัสกับคนที่ป้องกันไวรัสอะนะครับ ทุกคนก็อยากอยู่เลเวลบนสุดใช่ไหมครับ เพราะว่าอยู่บนสุดแล้วมันหลอกเลเวลล่างได้นะครับ
พวก Antivirus เนี่ยครับก็เริ่มมีแนวคิดที่ค่อนข้างตรงกันว่าเราเราอยากให้ service พวกนี้ออกมาอยู่นอก kernel มากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cloudnone นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโลก ไอ ที นะครับ ในเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ ก็คือเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า CrowdStrike นะครับ ที่ทำให้ พี ซี ที่เป็น Windows เนี่ยเกิดอาการจอฟ้านะฮะ Blue Screen of the Dead เนี่ยเป็นจำนวนมากทั่วโลกนะครับ เนื่องจากปัญหาบั๊กของตัว CrowdStrike เองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่าน่าจะกระทบกับ คนเป็นจำนวนมากนะฮะ เพราะว่า Microsoft เนี่ยก็ประเมินตัวเลขออกมาว่าน่าจะมี พี ซี เนี่ยเจอจอฟ้าไปสัก แปดจุดห้า ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น พี ซี องค์กรที่เอามาให้บริการลูกค้าตามที่ต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลธนาคารสนามบินอะไรมากมายนะครับ ประเทศไทยเท่าที่มีข่าวกันเนี่ยก็คือ มีสายการบินบางแห่งนะฮะ โรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยก็ถึงกับให้บริการไม่ได้เลย หรือบางที่ก็อาจจะต้องออกเป็นตัวกระดาษแทนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะชวนนะฮะ ผู้ร่วมรายการของเรานะครับ ก็ทั้งคุณลิ่วและก็คุณวินเนี่ยมาร่วมกันพูดคุยนะฮะว่าหลักการทำงานของ CrowdStrike เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมจำนวนมากเนี่ย น่าจะเพิ่งได้เคยได้ยินนะฮะชื่อบริษัท CrowdStrike เนี่ยเป็นครั้งแรกก็เพราะตอนมันล่มเนี่ยใช่ไหมฮะเพราะว่าไอตอนอยู่ดีก็ไม่มีใครรู้จักนะครับ ตอนล่มปุ๊บก็ดังเลยนะฮะกลายเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักทั่วโลกนะฮะเพียงแต่อาจจะไม่ได้ในทางดีเท่าไหร่นะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันประเด็นในเชิงเทคนิคนะครับว่าซอฟต์แวร์พวกนี้นะฮะมันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้ระบบล่มให้ไม่เกิดจอฟ้าเนี่ยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ ก็วันนี้ก็พบกับคุณเลี้ยวและคุณวินเช่นเคยสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมก็อ่าก็เราก็เริ่มต้นขออยากจะขอปูพื้นให้ท่านผู้ฟังผู้ชมนะฮะเข้าใจกันก่อนนิดนึงว่าตกลงซอฟต์แวร์ CrowdStrike เนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะครับ เวลาเราพูดถึงเราอาจจะพูดว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ความปลอดภัยบางอย่างนะครับ ตกลงคุณมันคืออะไรกันแน่ครับคุณเลี้ยว
ครับ ถ้าให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายๆนะครับก็เราคงเรียกว่าเป็นว่า แอนตี้ไวรัสนะครับ การทำงานโดยหลักๆเนี่ยก็คือคล้ายๆ แอนตี้ไวรัสที่เราใช้กันอยู่จำนวนมากในเครื่องแทบทุกเครื่องนี่แหละครับ เช่นยอดนิยมในในคนทั่วไปก็คือ Windows Defender นะครับที่ใช้งานกันนะครับ แต่ทีนี้เวลาที่เขาเรียกเป็น อี ดี อาร์ นะครับหรือ Endpoint Detection and Response นะครับก็คือเป็นตัวควบคุมเป็นตัว ตรวจสอบการโจมตีนะครับใน Endpoint นะครับคำว่า Endpoint ก็คือเครื่องเครื่องปลายทางที่เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งรวมตั้งแต่ พี ซี นะครับจนถึงโน้ตบุ๊กจนถึงเอ่อโทรศัพท์มือถือที่เราใช้งานกันนะครับ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ ดี อาร์ นะครับที่ที่เป็นคำที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็บอกว่าเป็น Extended นะครับ พวกนี้เนี่ยในในกลุ่มการทำงานโดยโดยคร่าวๆนะครับก็เป็น Antivirus หลักๆนะครับตรวจสอบ malware คล้ายๆกันหมดนะครับ แต่เทคนิคการทำงานอาจจะซับซ้อนขึ้นนะครับ มีเทคนิคในการตรวจสอบตรวจจับเนี่ยหลากหลายนะครับ แต่ละเจ้าก็จะมีเทคนิคที่ เหมือนหรือต่างกันไปนะครับ แต่ในแง่ของการ การมองเห็นเนี่ยครับการใช้งานของระดับองค์กรนะครับมีความแตกต่างสำคัญนะครับก็คือซอฟต์แวร์พวกนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้องค์กรใช้งานนะครับ องค์กรเนี่ยต้องการรู้นะครับว่าสถานะของเครื่องในองค์กรตัวเองเนี่ยครับยังอยู่ดีไหมนะครับร่วงไปหรือยังโดนแฮ็กไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วในแง่ของสิ่งที่มองจับต้องได้และคล้ายๆกันหมดนะครับก็คือเป็นแอนตี้ไวรัสนะครับที่เวลาเครื่องเราติดไวรัสขึ้นมานะครับหรือว่าติดหรือว่าโดนโจมตีบางอย่างนะครับอาจจะไม่ใช่แค่ไวรัสก็ได้นะครับโดนโจมตีบางอย่างปุ๊บมันจะรายงานกลับไปที่ศูนย์กลางของบริษัท นะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วองค์กรจะรู้นะครับว่าเช่นว่ามีพนักงานแอบเอาโปรแกรมแฮ็กเกมนะครับสมมุติบางบริษัทอนุญาตให้ลงเกมได้นะครับลงเกมได้ก็ปล่อยก็ปล่อยประมาณนึงนะครับบางบางบางคนอาจจะมือซนนะครับไปโหลดโปรแกรม crack มามานะครับ แล้วก็ติดมาแวร์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเตือน ไอ ที ก็จะโทรมานะครับว่าคุณลงโปรแกรมตัวนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่หน้าจอแดงๆขึ้นไป ไอ ที ก็จะบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวเครื่องบริษัทโดนแฮ็กนะครับแล้วถ้าใครองค์กรไหนถ้าใครเคยเห็นองค์กรตัวเองนะครับเคยใช้โปรแกรมพวกนี้อยู่นะครับก็จะพบว่าเวลาที่เราจะเข้าระบบของบริษัทนะครับ จะเข้าระบบที่ต้อง วี พี เอ็น หรือไม่ต้อง วี พี เอ็น ก็ได้นะครับในระบบใหม่ๆเนี่ยครับ ถ้าไม่ลงโปรแกรมพวกนี้หรือไม่เปิดโปรแกรมพวกนี้ทิ้งไว้เนี่ยครับมันไม่ยอมให้เข้า นะครับมันจะรัดมันจะสั่งรันทีนึงซึ่งซึ่งโดยทั่วไปนะครับองค์กรเนี่ยก็จะเห็นเครื่องเห็นสภาพของเครื่องเราเนี่ยครับก่อนที่จะอนุญาตให้เครื่องเราเข้ามานะครับเช่นเขาอาจจะเห็นว่าเครื่องของเราต้องสแกนไวรัสมาไม่นานกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาสแกนแบบ full loop เขาอาจจะตั้งเขาอาจจะตั้งไว้นะครับหรือว่าเครื่องเนี่ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไว้นานเกินไปนะครับหรือว่าไม่มีการโดนโจมตีแปลกๆที่ที่ทำให้ต้องสงสัยว่าจะโดนแฮ็กนะครับอย่างผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นบริการตัวหนึ่งครับชื่อ Cloudflare Zero Trust นะครับอาจจะหลายคนอาจจะเคยเล่นอยู่นะครับไอตัว วี พี เอ็น ฟรีที่เราใช้งานกันอยู่นะครับมันมีเวอร์ชันองค์กรนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครไปอ่าน document เนี่ยครับก็คือเขาจะบอกได้นะครับว่าเวลาจะเข้าเว็บที่เป็นที่เรา protect อยู่ใน Cloudflare Zero Trust เนี่ยครับ มันเชื่อมเข้ากับ CrowdStrike ได้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งใน ห้าหก ตัวที่เขารองรองรับนะครับพอมันเชื่อมได้ปุ๊บมันจะไปขอไปขอค่าจาก CrowdStrike มานะครับว่าเครื่องที่เรากำลังเข้าเข้าใช้งานอยู่เนี่ยครับ มีค่าความเสี่ยงนะครับ CrowdStrike ให้คะแนนความปลอดภัยของเครื่องเนี้ยเต็มร้อยให้เท่าไหร่นะครับ องค์กรอาจจะตั้งไว้นะครับว่าห้ามต่ำกว่าเก้าสิบแล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆมี config บางอย่างพลาดอาจจะยอมได้นะครับเออแต่ว่าโดนเพิ่งโดนมาแวร์มาอาจจะไม่ยอมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะให้คะแนนมาครับแล้วเราองค์กรก็จะค่อยให้อนุญาตให้เข้าระบบไปเมื่อความเสี่ยงต่ำพอที่ยอมรับได้ครับ
งั้นผมสรุปง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าโอเค Cloud CrowdStrike หรือว่าซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่าเป็น อี ดี อาร์ หรือ เอ็กซ์ ดี อาร์ เนี่ยนะฮะอาจจะศัพท์เฉพาะนิดนึงสำหรับวงการ Security นะฮะวงการนี้ศัพท์เยอะนิดนึงนะฮะยิ่งศัพท์แปลกยิ่งแพงใช่ไหมฮะก็เขาทุกคนก็เลยประดิษฐ์ศัพท์แปลกๆมาเยอะใช่ไหมฮะก็เป็นเป็นอ่าเป็น anti virus เวอร์ชันองค์กรแล้วกันนะอธิบายกันแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะก็เพียงแต่ว่าอาจจะซับซ้อนกว่า
อืม
anti virus สมัยก่อนที่เราต้องไปซื้อแผ่น ซี ดี ซื้อ key ซื้อกล่องมาใช่ไหมฮะก็อาจจะมีการมอนิเตอร์ที่ละเอียดขึ้นหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่ได้กันไวรัสได้อย่างเดียวกันแฮกก็ได้กันมัลแวร์กันอะไรได้หมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็แอดมินองค์กรนะฮะก็จะรู้ด้วยว่าสถานะเครื่องเราเป็นยังไงซึ่งเมื่อกี้ผมเท่าที่ผมฟังคุณเรียวมาผมว่ามันสำคัญตรงนี้ถูกไหม
อืม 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 อืมใช่ครับ
ก็คือก่อนที่ก่อนที่ พี ซี หรือ Endpoint หรืออะไรสักอย่างมันจะเข้าเครือข่ายเนี่ยองค์กรต้องการจะมั่นใจใช่ไหมว่ามันมันไม่ได้โดนของมามันมันคลีนนะมันสะอาดอ่านะผมเข้าใจว่าหลักการสำคัญของ
ใช่ครับ อา
อี ดี อาร์ เนี่ยคืออันนี้นะฮะทีนี้เอ่อผมเข้าใจว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมี อี ดี อาร์ อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะมีเป็นเอ่อปกติซอฟต์แวร์ความปลอดภัยเนี่ยเป็นตลาดที่มีผู้เล่นเยอะมากนะฮะบางวงการมี สิบยี่สิบ เจ้านะครับทำไมเอ่อ CrowdStrike เนี่ยถึงถึงได้รับความนิยมฮะก็อ่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ผมก็เชื่อว่าหลายคนถามนะเพราะว่าพอเอ่อเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยก็จะพบว่าเอ้ยองค์กรนี้ก็โดนองค์กรนี้ก็โดนก็แปลว่าทุกคนเนี่ยเป็นลูกค้า CrowdStrike กันหมดใช่ไหมครับก็เลยอยากจะถามคุณวินครับในฐานะที่คุณวินอยู่ในวงการเอ่อซอฟต์แวร์ลักษณะนี้มาเนี่ยนะครับทำไม CrowdStrike ถึงได้รับความนิยมฮะเพราะว่าโลโก้สวยเกี่ยวไหมสีแดงแรงฤทธิ์เกี่ยวไหมไม่รู้เหมือนกันก็ต้องถามคุณวินนะฮะ
ครับก็ในวงการเนี้ยเวลาเวลาซื้ออะไรอะครับวิธีง่ายสุดก็คือไปดูว่าคนอื่นเขาซื้ออะไรกันครับซึ่งเอ่อโพยหนึ่งที่มีก็คือจะมีของ Gartner ใช่ไหมครับอีกเจ้าหนึ่งก็คือของ Forrester นะครับเขาก็จะมีเป็นแผนภาพนะครับของของ Gartner มันจะแบ่งเป็นสี่แกนเนาะคือ Leader เอ่ออะไรประมาณเนี้ยครับมีสี่แกนอยู่ซึ่ง
เราขึ้นให้ดูบนจอนะนะครับ
เอ่อ ยิ่งอยู่อยู่ขวาบนเนี่ยก็คือถือว่าดีนะครับยิ่งยิ่งอยู่ขวาบนมากยิ่งถือว่าดีแล้วถ้าไปดูของของเอ่อ Gartner เนี่ยก็จะเห็นว่า CrowdStrike คืออยู่บนสุดเลยนะครับคือสูงที่สุดในทุกทุก vendor ที่ที่มีในในตารางนั้นเลยอะนะครับฉะนั้นก็คือถือว่าเอ่อเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับว่าคือ CrowdStrike นี่คือดีที่สุดใน industry นี้ละถ้าอยากซื้อเอ่อ tool ตรวจจับ malware ตรวจจับการแฮกต่างๆเนี่ยซื้อ CrowdStrike นะครับ work ที่สุดละของ Forrester ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับคือ
ครับ
CrowdStrike อยู่บนสุดนะแต่ว่า
อืม
ตัวอื่นลองๆอาจจะแบบมีเปลี่ยนเปลี่ยนสลับที่อะไรนิดหน่อยเนาะเพราะว่าวิธีการวางไม่เหมือนกันแต่ว่าก็คือ CrowdStrike เนี่ยถือว่าดีที่สุดทั้งสองเวทีเลยนะครับ
ครับไหนๆขึ้นจอขึ้นภาพมาให้เราผมอ่านให้ฟังเลยนะฮะเจ้าอื่นๆในท้องตลาดนะครับก็จะเห็นว่าถ้าถ้าจากภาพของอ่า Gartner ที่เรามาโชว์เนี่ยนะฮะก็อ่า CrowdStrike เนี่ยอยู่ดีที่สุดเลยนะอันดับสองเนี่ยก็น่าไม่น่าเชื่อนะว่าเป็น Microsoft นะใช่ไหมฮะก็อาจจะเป็นหลายๆอันที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้ว่า Microsoft เนี่ยจริงๆเนี่ยนอกจากไอตัว Windows Defender ที่มันแถมฟรีมาแล้วเนี่ยมันจะมี Defender เวอร์ชันองค์กรด้วยนะครับแล้วก็จะมีอ่าที่เป็น อี ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี อาร์ อะไรก็ว่าไปด้วยนะฮะซึ่ง Microsoft เนี่ยเขาก็ทำเป็น solution ขายสำหรับองค์กรที่ที่อยากจะได้ solution แบบนี้เหมือนกันนะครับเจ้าอื่นนะฮะที่ที่เราไป research ข้อมูลมานะครับก็จะมีอย่างเช่น SentinelOne นะครับอันนี้ก็ก็ชื่อดังเหมือนกันในวงการนะฮะก็ว่าเนี่ย CrowdStrike มีปัญหาหุ้นตกเนี่ย SentinelOne หุ้นขึ้นเลยนะครับเพราะว่าคนก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะย้ายมาใช้อันนี้กันหรือเปล่านะฮะของ SentinelOne เนี่ยเขาใช้ชื่อ Product ว่า Singularity นะครับ
อือ
อีกค่ายหนึ่งก็คือ Palo Alto Networks นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อของ Firewall นะฮะจริงๆเขาก็มีซอฟต์แวร์ที่เป็น อี ดี อาร์ ด้วยนะครับชื่อว่า Cortex นะครับชื่อจะเหมือนกับชิปของ อาร์ม นะครับก็ อาจจะมีชื่อซ้ำๆกันนิดหน่อยนะฮะมีอ่า Sophos นะครับ Sophos ก็เป็น Antivirus ชื่อดังนะครับ Product ของเขาชื่อว่า Intercept X นะครับแล้วก็บริษัทอื่นๆนะฮะ Trend Micro ก็มีนะครับหรือว่าอีกเจ้าอื่นคงไม่มีเวลาอ่านให้หมดนะครับแต่อย่างน้อยพอเห็นภาพนะฮะว่าตลาดนี้เนี่ยมีผู้เล่นเป็นสิบเจ้าเลยนะครับแล้วก็ CrowdStrike เนี่ย ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับทีนี้กลับมาคำถามคุณวินนอกจากไปลอกตารางมาแล้วว่าว่ามันดีเนี่ยมันดีจริงๆเพราะอะไรกันแน่ครับ
ครับอีกเหตุผลหนึ่งผมว่าจากที่พี่ริวเล่าเมื่อกี้เนาะคือไอตัวเอ่อ การเข้าระบบขององค์กรอะนะครับที่เป็น Zero Trust เนาะมันจะมีการเอาซอฟต์แวร์พวกนี้ไป integrate นะครับเพื่อเช็คได้ว่าเครื่องที่เข้ามามัน valid ไม่ valid นะครับมีการ ตรงตาม policy องค์กรหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าผมจะ implement อะเนาะเอ่อยิ่งมันเซตง่ายก็ยิ่งดีนะครับซึ่ง CrowdStrike ก็จะตอบโจทย์นี้ด้วยนะครับคือโปรแกรมมันทุกทุกอย่างจบในตัวนะครับไม่ต้องแบบมี antivirus ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวเช็ค status นะครับแบบ Tanium อะไรแบบนั้นน่ะก็คือ
อือฮึ
CrowdStrike ตัวเดียวสามารถเช็คทุกอย่างตอบโจทย์จบได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วผมซื้อ CrowdStrike ปุ๊บเนี่ยผมสามารถใช้ CrowdStrike ได้ทั้งในเอ่อ Windows Mac Linux นะครับแล้วก็น่าจะมี Chrome โอ เอส ด้วยนะครับก็คือเรียกได้ว่าผมไม่ต้องไปนั่งเอ๊ะ Windows ผมซื้อ Windows Defender แล้วแล้ว Mac ผมทำไงดีผมต้องไปซื้อตัวอื่นหรือเปล่าแล้ว integrate กับไอตัว Zero Trust ที่ผมซื้อมาได้หรือเปล่านะก็คือซื้อ CrowdStrike ไปเลยนะครับก็คือจบทุกอย่างนะครับได้ตัวที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็รองรับแพลตฟอร์มครบถ้วนทุกอย่าง set up ทีเดียวใช้งานได้หมดเลยก็เรียกว่าผมว่ามันก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทั้ง ไอ ที แล้วก็ Security นะครับ tool ตัวนี้
ครับผมเสริมอีกนิดนึงนะฮะตัวบริษัท CrowdStrike เองเนี่ยก็ก่อตั้งมาสักประมาณสิบปีพอดีนะครับเกิด สองพันสิบสาม นะฮะแล้วก็ เขาก็สร้างชื่อมาจาก incident สำคัญสำคัญหลายอันนะฮะอย่างเช่น ถ้าเกิดจำกันได้เนี่ยมันจะมีเคสหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะช่วงช่วงนั้นพอดีนะฮะที่ บริษัทหนังนะครับ Sony Pictures โดนแฮ็กนะครับครั้งใหญ่เลยนะฮะระบบล่มไปเป็นเดือนนะฮะก็ตอนหลังเนี่ยก็ก็ CrowdStrike ก็ได้สร้างชื่อในการช่วยช่วยมาป้องกันเหตุในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เหตุการณ์แฮกอื่นๆนะครับก็ก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างแล้วกันนะฮะว่าทำให้ CrowdStrike เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดที่เป็นเหมือนกับ อี ดี อาร์ หรือ Antivirus ขององค์กรนะครับ ทีนี้อยากจะถามคุณวินเพิ่มเติมนะฮะว่าอีกคำหนึ่งที่เราได้เห็นได้ยินกันเยอะมากเนี่ย ในข่าวด้วยแล้วก็ที่เราพูดกันวันนี้ด้วยนี่ก็คือคำว่า Agent นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้ระบบมันล่มเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปนะแต่เดี๋ยวขอปูพื้นเทคนิคก่อนนะครับก็คือตัว Agent ของ CrowdStrike เนี่ยที่ชื่อว่า Falcon เนี่ยนะฮะก็เป็นโลโก้เขาเนี่ยเป็นรูปนกเหยี่ยวเนี่ยนะครับ มันไปทำล่มที่ไอตัว Agent เนี่ยนะครับทีนี้อยากจะขอถามคำถามพื้นฐานก่อนนะฮะเพื่อปูพื้นให้ท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าแล้วทำไม Security Software พวกนี้มันถึงต้องต้องใช้ Agent มารัน มันมันมีเหตุผลอะไรในทางเทคนิคไหมครับ
ครับตัวตัว CrowdStrike ก็ต้องลง agent นะครับก็เหมือนแอนตี้ไวรัสทั่วๆไปนะครับที่เราดาวน์โหลดเป็นซอฟต์แวร์มาเนาะก็ต้องลงเข้าไปในเครื่องนะครับซึ่งตัว agent เนี่ยก็ทำหน้าที่ก็คือตรวจเช็คสถานะเครื่องนะครับแล้วก็มีการ config เครื่องต่างๆเพื่อทำให้มันสามารถป้องกัน ซอฟต์แวร์มัลแวร์ต่างๆได้นะครับ ซึ่งตัว agent ของของ CrowdStrike เนี่ยก็คือนอกจากมันจะเช็คตัวเครื่องนะครับก็มีการ report status ไปที่ Cloud นะครับเพราะเดี๋ยวยุคนี้เป็น Cloud แล้วเนาะไม่ใช่แค่แบบผมสแกนปุ๊บเจอไวรัสปุ๊บเนี่ยมันเอ่อ user เป็นคนกดเลือกได้ว่าจะบล็อกไม่บล็อกอะไรยังไงซึ่งก็เป็นความเสี่ยงเดี๋ยว user เลือกไม่ถูกนะครับมันก็เป็นระบบ Cloud แล้วมีการ report ไปที่บริษัทได้นะครับว่าเจอ threat แบบนี้ปุ๊บอาจจะมีการ set action auto ไว้นะครับบล็อก auto ไปเลยไม่ต้องถาม user ละแล้วก็ ไอ ที ก็รับทราบแล้วไป ดำเนินการต่อได้นะครับ
อีกคำถามหนึ่งนะฮะที่ที่มี คนถามกันเยอะนะฮะก็คือ รอบนี้เนี่ย CrowdStrike เนี่ยมันไปทำ kernel ของ Windows ล่มนะครับ ก็เลยจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าเป็น kernel panic นะฮะหรือว่าที่ที่ user ทั่วๆไปก็จะเห็นว่ามันจอฟ้านะครับซึ่งอันนี้มันจอฟ้าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ เครื่องของ Windows เนี่ยมันล่มทุกทุกกรณีเนี่ยเป็นจอฟ้าหมดนะฮะแต่ว่าเคสนี้เนี่ยมันยุ่งกับ kernel นะครับทีนี้ก็เกิดคำถามตามมาในเชิงเทคนิคของ โอ เอส อีกเหมือนกันนะครับว่าแล้วทำไม agent พวกนี้มันถึงต้องเข้าถึงสิทธิ์ถึงระดับ kernel อะ มันมันขอเป็นสิทธิ์เป็นโปรแกรมธรรมดารันตรงมุม taskbar ธรรมดาธรรมดาได้หรือเปล่าทำไมมันต้องยุ่งกับระบบเราเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็มันเป็นมันเป็น arm race ระหว่างคนสร้างไวรัสกับคนที่ป้องกันไวรัสนะครับคือคือเรียกว่าเอ่อทุกคนก็อยากอยู่เลเวลบนสุดใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่บนสุดแล้วมันหลอกเลเวลล่างได้นะครับหรือเรียกว่า rootkit นะครับก็คือเอ่อ rootkit ก็คือเหมือนเป็นไวรัสที่มันรันในสิทธิ์อาจจะเป็น kernel นะครับหรือสูงกว่า kernel ก็ได้เช่นอาจจะแบบเอา โอ เอส เราจับเป็น วี เอ็ม เลยอะไรแบบนั้น นะครับแล้วก็เอ่อพอมันอยู่บนสุดปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถแอบ modify ได้เช่นสั่ง list file ปุ๊บแต่ว่าแอบ modify output ของการ list file ไม่ให้เจอไฟล์ของมันอะไรแบบนี้ครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะ ensure ว่าผลลัพธ์สมมติผมสั่ง list file เนี่ยแล้วมันมันถูกต้องจริงๆเนี่ยก็คือผมต้องอยู่ในเลเวลที่สูงที่สุดนะครับเพื่ออาจจะแบบได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องแล้วก็อาจจะเช็คข้างๆได้ด้วยว่าโอเคไม่ไม่มีคนอื่นแอบโหลดข้างๆแล้วมาแอบแก้อะไรของผมนะครับมันก็เป็น arm race แข่งกันนะครับซึ่งจริงๆอีกวงการหนึ่งที่เห็นในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของของการ โกงเกมกันต่างๆนะครับตัวตัวหนึ่งที่เป็นประเด็นก็คือเรื่องเรื่องของ kernel mode นี่แหละเพราะว่าวงการเกมก็จะมีบางคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากโหลดซอฟต์แวร์ที่เป็นเป็น kernel เอ่อ anti cheat kernel นะครับเช่น เรียกว่าอะไรเพราะเพราะเพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้แหละว่าเดี๋ยวตัว anti cheat ที่เขาสร้างขึ้นมามีปัญหานะครับซึ่งจริงๆก็เคยมีมีข่าวนะครับก็คือของ Genshin ก็จะมีแบบเป็น เป็นซอฟต์แวร์ที่รันใน kernel ครับของ Genshin anti cheat เนี่ยแล้วก็มีมันเหมือนมันประมาณว่ามันมีช่องโหว่ว่ามันรับ command อะไรก็ได้แล้วมันรันเป็นสิทธิ์สิทธิ์ kernel อ่ะก็เลยกลายเป็นว่าแฮกเกอร์ก็เอาเอ่อไฟล์ของ Genshin เนี่ย extract เฉพาะ anti cheat มาแล้วก็ไปโหลดแล้วก็ เอ่อ โอ เอส ก็บอกโอเคอันนี้อันนี้ถือถือว่า Microsoft เซ็นมาแล้วเพราะว่าเซ็นให้ Genshin แล้วเราก็
จริง
execute command นะครับอันนั้นก็โกงไป มันก็เป็นมันก็เป็น arm race ถ้าเห็นเห็นในวงการเกมนะครับคนผมได้ยินว่าคนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่น Counter Strike สอง แล้วเพราะว่า Counter Strike สอง เนี่ยระบบการโกงไม่ค่อยดีคือคือ Counter Strike เนี่ยการโกงมันยังเป็นระบบที่ไม่ได้รันใน kernel นะครับก็อย่างที่ที่เล่าไปเนาะคือบางคนไม่ชอบรันใน kernel รู้สึกว่ามัน สิทธิ์มันสูงเกินไปอาจจะทำเครื่องจอฟ้าหรือมันอาจจะรับเอ่อไปล้วงไฟล์อะไรของเราออกไปได้นะครับมันก็เลยแบบ เออไม่ควรทำ ซึ่งโอเคตัว anti cheat ของ Counter Strike เองก็ไม่ได้ทำแล้วก็จะเจอปัญหาว่าคือก็จะเจอ ตัวโกง Counter Strike ที่เป็น kernel level แล้วมันก็จะจับไม่ได้นะครับ มันก็จะเริ่มไปเห็น
ก็คือคนโกงเก่งกว่า <chuckles> ว่างั้น
อืม
ใช่ครับ มันก็จะเห็นว่าคู่แข่งของ Counter Strike ตัวนี้เนาะคือ Valorant นะครับ Valorant นี่ anti cheat run ใน kernel นะครับแล้วก็ require secure boot ด้วยนะครับถึงจะ
อืม
เล่นได้ก็คือเรียกว่าล็อกหมดเลยตัวคนที่โกงก็จะน้อยลงเนาะแต่ก็มันก็แข่งขันกันไปมันก็มีคน bypass คนไปแก้ไปแก้กันมานั่นแหละครับ
งั้นผมผมสรุปง่ายๆอย่างนี้ได้ไหมฮะเผื่อเผื่อท่านท่านผู้ฟังบางคนอาจจะตามไม่ทันในวงการโกงเกมใช่ไหมก็คือเกมออนไลน์โดยเฉพาะไอ้พวกเกมยิงทั้งหลายที่มันสู้กันเนี่ยคือทุกคนก็อยากชนะใช่ไหมฮะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโปรแกรมโกงเกมก็อาจจะเอาเขียนสคริปต์อะไรมาครอบนิดๆหน่อยๆให้มันเล็งง่ายขึ้นยิงแม่นขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเกมไอ้คนทำเกมเนี่ยก็ป้องกันได้ใช่ไหมฮะก็คนทำทำโปรแกรมโกงเกมก็เลยต้องไปอีกขั้นก็คือไปพรางตัวอยู่ในสิทธิ์เหนือกว่าที่คุณวินพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเพื่อให้เกมจับไม่ได้ใช่ไหมฮะดังนั้นเกมก็ไม่มีทางเลือกถ้าเกิดอยากจะรักษาฐานผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นสายขาวต่อไปเนี่ยก็คือตัวโปรแกรม anti cheat หรือว่าต่อต้านการโกงเกมเนี่ยก็จะต้องไปรันในสิทธิ์ที่มันลึกขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นเป็น arm race แบบที่คุณวินบอก นะฮะ
ใช่ครับซึ่งซึ่งแอนตี้ไวรัส
ซึ่งซึ่งเข้าใจว่าในกรณีของมัลแวร์ก็มาท่าเดียวกันเลยนะฮะทุกคนก็แข่งกันลึกที่สุดเพื่อให้จับไม่ได้ นะครับ
ใช่ครับประมาณนั้นเลยครับ
ครับผม ซึ่งซึ่งในวงการเกมเนี่ยก็มีคนที่ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันอย่างที่คุณวินบอกใช่ไหมว่าเอ้ยโหฉันจะเล่นเกมนิดๆหน่อยๆพอบันเทิงบันเทิงฉันจะต้องยอมให้ anti cheat มันมารันถึง kernel ฉันเลยเหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็ก็ต้องเลือกนะว่าจะเล่นเกมหรือจะไม่เล่นอะไรเงี้ย
ผมผมยังไม่เล่น Helldivers สองเลยนะครับ
อะไรนะฮะ
Helldivers สองผมยังไม่เล่นเลยนะครับเพราะว่ามันก็ require kernel level anti cheat
อืม
ครับก็ต้องซื้อ พี ซี ที่แบบเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ป่ะ
นั่นสิครับการ์ดจอก็แพง
ก็ทำใจไม่ได้อยู่ดี ครับ ก็ทีนี้มีคำถามทางเทคนิคเพิ่มมาอีกนะครับว่าเอาแล้วอย่างนี้ถ้า เคสของของ CrowdStrike เนี่ยอ่าโอเคตามหลักการใช่ไหมฮะเราต้องสร้าง agent ขึ้นมาเพื่อเพื่อรันคอยมอนิเตอร์สภาพการ health check ของเครื่องใช่ไหมฮะแล้วอ่า พอมันเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันลาก kernel ระบบไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็มีเลยมีคำถามตามมาว่าเอาแล้วแบบนี้มันมีในทางเทคนิคเนี่ยมันมีมันมี solution อื่นไหม
ครับพวกพวกนี้เนี่ยครับเออ ช่วงหลังๆเนี่ยครับ โอ เอส เองเนี่ย โอ เอส ซึ่งเป็น kernel เนี่ยครับก็จะมีบริการต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นมาเพื่อรองรับ use case ต่างๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับคือเราต้องยอมรับก่อนว่านะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อ kernel เองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีคิดถึง use case ซับซ้อนมากมายนะครับอาจจะมีแค่เปิดไฟล์ปิดไฟล์นะครับเอ่อ รันเสียงเปิด sound card ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่ได้คิดถึง use case ที่ซับซ้อนขนาดนั้นนะครับแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยครับก็คือตัว kernel เองเนี่ยครับเริ่มรองรับบริการต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ Linus โมโหมากนะครับเวลาใครเอาอะไรไปใส่ไปใส่ kernel Linus ก็จะออกมาด่าทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าแต่ว่าอย่างประเด็นพวก antivirus เนี่ยครับก็เริ่มมีแนวคิดที่ค่อนข้างตรงกันว่าเราเราอยากให้ service พวกนี้ออกมาอยู่นอก kernel มากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังนะครับก็เริ่มมีอย่างเช่น Apple อย่างเงี้ยครับก็ Mac โอ เอส นะครับมี เอ พี ไอ นะครับสำหรับการทำ antivirus เนี่ยครับสามารถรันไปรันอยู่บน user space ได้นะครับโดยมี เอ พี ไอ บอกให้ชัดเจนนะครับว่าคุณอยากมอนิเตอร์อะไรตรงไหนเนี่ยไปบอก kernel เอานะครับแล้วเดี๋ยว kernel ส่งข้อมูลออกมาให้นะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยกลับไปก็คือ แน่นอนว่ามันเขาเขาเขาคิดมาให้ เอ พี ไอ อยู่ก้อนหนึ่งนะครับซึ่งก็รองรับ use case ได้จำนวนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่ากับการที่เราไปฝังอยู่ตัวอยู่ใน kernel แน่นอนนะครับอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับเพราะเราเราเป็นพระเจ้าแล้วเราทำอะไรก็ได้นะครับในในนาทีนั้นนะครับ ก็จะอาจจะมีอาจจะมีคนที่บอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่พอนะครับ ข้อหนึ่งประเด็นประมาณเนี้ยข้อหนึ่งที่ถกเถียงกันเนี่ยครับก็คือ plugin Chrome ครับซึ่งมีประเด็นเรื่องของเอ่อระบบ plugin นะครับ Manifest นะครับที่บอกว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาจะลดสิทธิ์ลงนะครับเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวผู้ใช้มากขึ้นนะครับสิทธิ์มันก็จะ เอ พี ไอ ก็จะโดนจำกัดขึ้นนะครับแคบลงนะครับคล้ายๆกันครับพอจำกัดขึ้นปุ๊บก็จะมีคนโวยวายนะครับว่าฟีเจอร์เดิมที่เคยทำได้ทำไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Microsoft เองเนี่ยก็เคยพยายามทำอะไรประมาณนี้อยู่นะครับเคยพยายามจะออก เอ พี ไอ อยู่อยู่ก้อนหนึ่งนะครับที่บอกว่าใครจะทำ Antivirus ใครจะทำ อี ดี อาร์ เนี่ยมามาใช้ เอ พี ไอ เหล่านี้นะครับแล้วไม่ให้ไปฝังตัวเข้าใน kernel แล้วนะครับ ปรากฏว่าก็โดน อี ยู นะครับสั่งห้ามนะครับเพราะว่า อี ยู ก็ก็เข้าใจได้นะครับเขาก็กลัวนะครับว่าตอนนี้ Microsoft เป็นเบอร์สองอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นทำ kernel module ไม่ได้นะครับ แต่ว่า Microsoft สมมติว่า Microsoft ทำได้อย่างเงี้ยก็จะยุ่งเลยนะครับเพราะว่า Microsoft ก็จะทำอะไรได้ซับซ้อนกว่าคนอื่นนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ทำให้ตอนในตอนนี้เนี่ยก็มันมีถามว่ามีทางออกไหมมีทางออกครับแต่การขอการขอ เอ พี ไอ จาก kernel ทุกรอบไปเนี่ยครับก็เป็นคำถามว่ามันจะไม่เท่ากันนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าคนร้ายเนี่ยครับไปอยู่ใน kernel แล้วด้วยวิธีการลึกลับซับซ้อนนะครับซ่อนตัวแบบใหม่ๆที่ เอ พี ไอ kernel ไม่ได้คิดถึงเอาไว้เนี่ยครับก็จะ detect ไม่ได้เป็นต้นครับ
ครับผมผมเสริมคุณเรียวนิดหนึ่งเมื่อกี้นะฮะก็คือพูดง่ายๆคือเอ่อ Microsoft เนี่ยดันไปมีธุรกิจแข่งกับ CrowdStrike ด้วยและอื่นๆด้วยถูกไหมฮะคือถ้าเกิด
อืม
Microsoft ทำแต่ Windows อย่างเดียวมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว แต่เพิ่น Microsoft เนี่ยมีมีธุรกิจที่ที่เราพูดไปตอนต้นนะฮะ
อืม
Defender อี ดี อาร์ เนี่ยนะครับ Defender Endpoint เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ อี ยู เนี่ย concern เรื่องเขาเรียกเป็น vertical integration นะฮะก็คือคุณเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแล้วแล้วคุณยังมาทำธุรกิจแข่งกับลูกค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มคุณอีกอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็เป็นเหตุผลเรื่องการแข่งขันนะครับก็คล้ายๆกับเอ่อ Apple เป็นเจ้าของเอ่อ App Store แล้วไปตีกับ Spotify และ Apple ก็มี Apple Music เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้ขอเข้าประเด็นในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบล่าสุดเนี่ยนะฮะว่าเอ่ออยากจะให้ทั้งคุณลิ่วและคุณวินเนี่ยมาช่วยช่วยไล่ให้หน่อยได้ไหมฮะว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะที่ที่เราเห็นจอฟ้าเนี่ยครับ เอ่อเบื้องหลังมันคืออะไรบ้างครับ
ครับก็จากที่ CrowdStrike เขาแจ้งมานะครับ ก็คือเขาเขาไล่ไล่เรียงเรื่องราวมานะครับ ก็คือเหตุผลที่รอบนี้จอฟ้าเนี่ยไม่ได้เกิดจากการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ คือข่าวข่าวโดยทั่วไปมักจะบอกว่าเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็เอ่อถ้าเป็นข่าวข่าวไม่ใช่ข่าวไอทีก็อาจจะถูกต้องแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปขึ้นมาบนเครื่องเรานะครับ แต่ทีนี้ เขาที่สิ่งเขาแจ้งก็คือตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น agent จริงๆเนี่ยครับโดนอัปเดตไปก่อนแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่มันมีบั๊กอยู่นะครับ แต่มันใช้งานได้ไม่มีใครเจอบั๊กนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องปกติครับซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์จะมีซอฟต์แวร์จำนวนซับซ้อนจำนวนหนึ่งเนี่ยจะมีบั๊กใหญ่น้อยอยู่บ้างนะครับที่ที่หาไม่เจอนะครับไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ แต่ว่าของ CrowdStrike เนี่ยเขาแยกกันก็คือเอ่อเขาแยกระหว่างตัวซอฟต์แวร์ที่ที่ที่รันอยู่จริงๆนะครับกับตัวคอนเทนต์นะครับซึ่งเป็น signature ของการโจมตีต่างๆนะครับ signature ซึ่ง CrowdStrike โด่งดังมากนะครับว่าเขาสามารถส่ง signature เนี่ยครับได้รวดเร็วนะครับ เอ่อการโจมตีมาใหม่ๆเนี่ยครับเขาสามารถรองรับได้อย่างรวดเร็วมากนะครับก็คือเขาเขาสิ่งที่เขาเปิดเผยมาคือเขาบอกว่าการส่งคอนเทนต์เนี่ยเขาแบ่งเป็นสอง สองช่องทางนะครับช่องทางแรกคือช่องทางปกตินะครับซึ่งจะมีการ test ก่อนค่อนข้างนานนะครับค่อยๆปล่อยนะครับรวมถึงองค์กรเนี่ยครับสามารถมี policy ของตัวเองได้นะครับเช่นว่า CrowdStrike ปล่อยมาปุ๊บขอรอก่อนแป๊บนึงนะครับขอขอค่อยๆปล่อยในเครื่องจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนี้เป็นต้นนะครับสามารถ config ได้ของของตัวเองนะครับ กับอีก B Channel นึงนะครับซึ่งก็คือ Channel Rapid นะครับก็คือ Channel เร่งด่วนนะครับเผื่อว่ามี มีใครโจมตีอะไรมาเร่งด่วนนะครับก็จะไหลเข้ามาเลยทันทีนะครับ ในรอบนี้เนี่ยครับไฟล์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็น Channel Channel เร่งด่วนนะครับก็คือปล่อยไฟล์เร่งด่วนออกมานะครับแล้วก็ระบบการตรวจสอบเนี่ยผิดพลาดนะครับพลาดพลั้งไปนะครับก็เลยไหลเข้าไปในเครื่อง user เลยด้วยความรวดเร็วนะครับ ซึ่งก็จะกระทบกับประเทศฝั่งเอเชียอยู่จำนวนมากนะครับเพราะว่าฝั่งเอเชียเนี่ยตอนนั้นตื่นอยู่นะครับประมาณเที่ยงของประเทศไทยนะครับเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับเปิดเครื่องทิ้งไว้ครับฝั่งอเมริกาไม่รู้เรื่องนะครับหลับอยู่นะครับโดนแค่สนามบินนะครับเพราะว่าเครื่องที่สนามบินเปิดนะครับแต่เครื่องตามออฟฟิศปิดอยู่นะครับก็รอดไปนะครับ
ก็คืออธิบายง่ายๆก็คือว่าอ่ามันมาผมว่ามันซวยประมาณนึงเลยนะ ก็คือเอ่อใช่ไหมซอฟต์แวร์มีบั๊กเหตุการณ์แบบเหมือนอะไรอะดาวดาวเคราะห์ห้าดวงมาเรียงกันเป็นเป็นแนวเส้นตรงอะไรแบบนี้นะฮะก็คือเอ่อมีมีบั๊กใช่ไหมฮะแล้วก็มีอ่ามีอัปเดตใหญ่กับอัปเดตเล็กอัปเดตใหญ่นี่มีระบบกรองที่ดีด้วยนะฮะแต่ว่าก็ดันไม่เกิดกับอัปเดตใหญ่ไปเกิดกับอัปเดตเล็กที่เขาก็ไม่ได้มีระบบกรองที่ดีใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ อืมอืม ครับ
แถมก็ยังเป็นบริษัทที่มีความสามารถในการอัปเดตเร็วอีกนะฮะผมไปอ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าอัปเดตย่อยเนี่ยวันนึงอาจจะ สามสี่ รอบด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่าจะต้องไล่ตามมัลแวร์หรือไวรัสใหม่ๆที่ที่เพิ่งออกมาช่วงนั้นเนี่ยให้ทันใช่ไหมฮะก็ก็เลยกลายเป็นว่าความสามารถในการอัปเดตเร็วของ
ใช่ครับ
CrowdStrike เนี่ยกลายเป็นโทษมหันต์ถ้ามันมีบั๊กขึ้นมา
อาครับ
ใช่ไหมฮะก็คือเอ่อไปไปไปหมดเลยนะฮะก็ก็ความโชคดีก็อาจจะเป็นที่คุณเลี้ยวบอกมีนิดนึงก็คือแค่ว่าอเมริกาหลับอยู่นะครับก็รอดรอดไปซะเยอะนะฮะถ้าว่าแต่เอเชียเนี่ยโดนเข้าไปเต็มๆนะครับ
อืม ครับ
ก็ก็ซึ่งก็รวมถึงบ้านเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้คำถามสุดท้ายครับคุณเลี้ยวอ่าแล้วเอ่อฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าตลาดองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยมันควรจะต้องมีซอฟต์แวร์อ่าความปลอดภัยในลักษณะเนี้ย อี ดี อาร์ เนี่ยที่เราพูดกันมาเนี่ยแบบนี้ต่อไปมันคงเลี่ยงไม่ได้นะฮะ
ครับ
อ่าในอีกทางนึงเนี่ย อ่า พี ซี ที่ให้บริการลูกค้าเนี่ยมันก็คงเป็น Windows ไปอีกอย่างน้อยก็ในระยะอีกนานพอสมควรนะฮะเอ่อ Microsoft เขาเพิ่งออกประกาศว่าเขาคงจะทำให้ระบบมันแข็งแรงขึ้นแต่เขาก็ไม่บอกว่าจะยังไงนะครับซึ่งสไตล์
อืม
Microsoft เนี่ยก็คงค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลาพอสมควรนะฮะอ่าในมุมของเราที่สมมติผมเป็นเจ้าขององค์กรสักแห่งเนี่ยผมคงมีคำถามกับคนที่เป็นฝ่าย ไอ ที องค์กรเนี่ยถามว่าเฮ้ยอย่าให้เกิดอีกนะนะครับ
อือฮึ
คำถามเนี่ยก็คงจะให้คุณริ้วบอกกันบ้านนิดนึงนะฮะเผื่อ ไอ ที องค์กรจะได้ไปตอบเจ้านายตอบ ซี อี โอ นะฮะว่าผมจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกมีคำแนะนำไหมฮะ
อา จริง ๆแล้วค ครับ จริง ๆ แล้วทาง CrowdStrike เนี่ยครับ พอเกิดเหตุรอบเนี้ย เขาก็ เขาก็แถลงเลยนะครับ เขาก็บอกเลยว่า แม้แต่ช่องทางเร่งด่วนนะครับ ก็จะมี Policy ในการให้องค์กรเนี่ยมา config ได้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอัปเดตจะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเขา เขาบอกเขาสัญญาว่าจะมีให้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้เนี่ยครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยพอเขาปล่อยฟีเจอร์นี้ออกมาเนี่ยครับ องค์กรก็สามารถมีทางเลือกได้นะครับ เราอาจจะปล่อยบางส่วนก่อนได้นะครับ เช่นว่าต่อให้วัน วันหนึ่ง สามสี่ รอบเนี่ย เราก็อาจจะบอกว่าขอเหลื่อมมันก่อนสัก สาม ชั่วโมงนะครับ เอ่อ แพท แพทมาทุกหกชั่วโมง
ให้คนอื่นตายก่อน
ใช่ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยขอขอดูก่อนว่ามีข่าวหรือเปล่านะให้คนอื่นตายก่อน
เอา อา เอาไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกัน อะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ จอ หน้าจอ terminal ดับไป สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรนะครับ เรา เราก็ เราก็เบรกก่อนนะครับ แล้วก็อยู่กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะครับ ก็จะน่า น่าจะ น่าปลอดภัยขึ้น ซึ่งก็เป็น policy เดียวกับ เดียวกับ เอ่อ การช่องทางปกตินะครับ เขามีให้อยู่ก่อนแล้วนะครับ พอดีอันเนี้ยเป็นช่องทางเร่งด่วนที่ ที่เขา ที่เขาเคยโชว์ความ ความ ความสามารถในความเร็วของเขานะครับ ก็เลย เขาก็บอกว่า โอเค อย่างนั้นเนี่ย สามารถปล่อยให้องค์กรเนี่ย เปิดให้องค์กรเนี่ย config ได้ว่าขอช้าอีกนิดนึงนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ
ก็วี่แววก็น่าจะดูดีขึ้นนะฮะแล้วเอ่อ
อ่าครับ
แล้วซอฟต์แวร์อื่นๆในวงการเดียวกันเนี่ยเขามีระบบป้องกันลักษณะนี้ไหมครับ
ซอฟต์แวร์แทบทุกตัวในในองค์กรในในกลุ่มเดียวกันเนี่ยครับ มี policy ประมาณนี้แทบหมดนะครับเอ่อมีการปล่อยวงเล็กวงใหญ่เนี่ยครับผมว่าผมว่าเป็นเรื่องปกติเลยโดยเฉพาะที่เราเห็นชัดมากๆคือ Microsoft Windows อย่างเงี้ยครับ เอ่อ Windows Update เนี่ยเวลาเราบอกเขียนข่าวอัปเดตทีนึงเนี่ยครับบางคนอาจจะได้ช้าเป็นวันๆไปเลยนะครับกดมาแล้วก็ไม่ไม่เห็นมีขึ้นเด้งเลยนะครับก็ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เอ่ออย่างไปอย่างเคสอย่างเคสนี้เนี่ยคือเป็น channel เร่งด่วนเนี่ยอันนี้เนี่ยก็ต้องเวทน้ำหนักกันนิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมีการโจมตีขนาดใหญ่ๆอีกเช่นว่า WannaCry อย่าง WannaCry อาจจะไม่นับนะครับเพราะ WannaCry เป็นบั๊กเก่าแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมีการโจมตีครั้งใหญ่ๆแล้วเกิดใช้บั๊กใหม่เนี่ยครับ พวกนี้เนี่ยเราขณะที่ขณะที่เราบอกว่าทำไมรีบอัปเดตจังไม่ไม่ทดสอบไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าการที่เขาอัปเดตเร็วๆเนี้ยมันก็ช่วยป้องกันองค์กรเนี่ยได้หลายรอบแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นการชั่งน้ำหนักกันซึ่งกันและกันครับ
ครับผมก็ผมคิดว่าก็เหตุการณ์ของอ่า CrowdStrike ที่เกิดขึ้นนะฮะก็น่าจะเป็น incident ที่อ่าเป็นบทเรียนที่ดีนะฮะว่าเออถึงแม้อันนี้มันไม่ได้เป็นการโจมตีจากเอ่อกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มผู้ไม่ประสงค์ดีอาชญากรรมคอมพิวเตอร์อะไรเลยเดี๋ยวเป็นบั๊กกันเองเนี่ยมันยังมีส่งผลสะเทือนในวงกว้างนะครับก็ก็หวังว่าอ่าผู้เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็น CrowdStrike เองที่เป็นสาเหตุหลักนะฮะหรือว่า Microsoft ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะฮะแล้วก็รวมถึงองค์กรเนี่ยก็อาจจะต้องมี policy หรือมีวิธีการจัดการที่รัดกุมมากขึ้นนะครับเพื่อให้ระบบ ไอ ที พวกนี้มันรันต่อไปได้นะครับ ก็ผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะเห็นภาพนะฮะว่าตกลงปัญหาของ CrowdStrike นะฮะเกิดอะไรกันแน่นะครับแล้วก็ nature ของ ธุรกิจซอฟต์แวร์ที่เป็น อี ดี อาร์ นะครับซอฟต์แวร์ความปลอดภัยพวกนี้ทำงานยังไงนะครับก็ต้องขอบคุณทั้งคุณลิ่วและก็คุณวินที่ที่มาเป็นแขกร่วมรายการของเรานะครับแล้วก็มาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมรายการ มีคอมเมนต์หรืออยากจะให้จัดเนื้อหาอะไรต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ก็ต้องขอบคุณคุณลิ่วกับคุณวินมากนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ